สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ FC ทุกท่าน ใดๆก็ตามนะครับ การที่เราเป็นคนจิตใจที่ไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ ถึงแม้ว่าจะออกมาพูดจาโกหกหลอกลวงสังคม หลอกตัวเองยังไงก็ตามนะครับ แต่ว่าความจริงมันก็คือความจริงวันยังค่ำนะครับ FC ทุกท่าน เมื่อไหร่ก็ตามความจริงปรากฏนะครับ ตนเองนั่นแหละครับ ที่ออกมาพูดโกหกต่อสังคมมาตลอด ผลแห่งการโกหกนั้นแหละครับ มันจะกลับมาทำลายตัวเองทำลายเจ้าของ มันหนีไม่พ้นกรรมจริงๆเลยนะครับ FC ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจบักเปียก CH ได้โพสต์ข้อความว่า กล้าจุดธูปสาบานไหมโฉนดอยู่ที่ฉัน เท่ากับบอสโนตไปคัดลอกมาเลย จบเนี่ยคบคนเก่ง คบคนมีความรู้เรียนรู้ไว้บ้าง จะได้ไม่ถอยหลัง นี่แหละครับ FC ทุกท่าน โดยคิดว่าตนเองนั้นเหนือกว่าคุมเกมได้ทั้งหมดนะครับ มีทั้งลูกสองคนในครอบครอง แทนที่จะอยู่กันอย่างสงบนะครับทำหน้าที่พ่อทำหน้าที่แม่ ช่วยกันดูแลเลี้ยงลูกกันไปนะครับ แต่ด้วยความที่อยากจะเอาชนะอดีตนะครับ ด้วยการไปกลั่นแกล้งเขาสารพัดนะครับ แม้กระทั่งกีดกันไม่ให้พ่อเขาได้พบลูกของเขานะครับ มันจึงเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้บอสบิ๊กนี่ถึงกับเดือด จึงเป็นที่มาของการขายทรัพย์สินทั้งหมดนะครับ ขายในราคาถูกๆ เพราะว่ามันถึงที่สุดแล้วนะครับหมดความอดทนบอสบิ๊กก็เลยขายเกลี้ยงนะครับ การที่โฉนดเป็นชื่อของเรานะครับ ยังไงยังไงก็ตามนะครับ ชื่อเป็นโฉนดของเรา มันไม่มีใครสามารถจะเอาของเราไปได้นะครับ ตราบใดที่ชื่อนั้นเป็นของเรา เพราะว่าต้นฉบับตัวจริงนั้นมันอยู่ที่ทางราชการเขาเก็บรักษาไว้ให้นะครับ เมื่อไรก็ตามโฉนดของเราสูญหายหรือว่าถูกลักขโมยไปนะครับ เราก็สามารถที่จะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ทำการคัดลอกฉบับใหม่ขึ้นมาได้เสมอนะครับ ตราบใดที่ชื่อนั้นยังเป็นของเรานะครับ FC ทุกท่าน แต่มันก็ยังมีติ่งหมอลำบางคนก็ยังคงอยู่ในหลุมไม่ตื่นสักทีนะครับ ก็ยังคงแซะหาว่าบอสบิ๊กนี่ขายมรดกของลูกนะครับแซะต่างๆนานาหาว่าโกงที่ดินมรดกของลูก อันนี้มันก็คือความคิดของคนที่ไม่ฉลาดจริงๆเลยนะครับ คิดตื้นๆนะครับ FC ทุกท่าน โดยไปยึดติดคำที่บอสบิ๊กเคยพูดเอาไว้ว่าจะเก็บเอาไว้ให้ลูกนะครับ ติ่งหมอลำก็เลยยึดเอาคำนี้แหละมโนนะครับ มโนกันยกใหญ่เลยว่าเป็นมรดกของลูกนะครับ มันจะเป็นมรดกของลูกได้อย่างไรล่ะครับ ในเมื่อพ่อเขายังมีชีวิตนะครับ มันเป็นสมบัติของพ่อของเขา พ่อของเขาอยากจะยกให้ลูกเมื่อไหร่ก็ยกได้ หรือไม่ยกให้มันก็สิทธิ์ของพ่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นสมบัติของพ่อของเขานะครับ FC ติ่งกินหญ้าตื่นได้แล้วนะครับ อย่าไปประจานตนเองนะครับ อย่าไปด้อยค่าหาว่าเขาโกงที่ดินขายมรดกของลูกนะครับ นั่นคือความคิดของคนไม่ฉลาดนะครับ ตราบใดที่พ่อเขายังไม่ยกให้มันก็เป็นมรดกของลูกไม่ได้นะครับ การที่หมอลำออกมาโกหกสังคมหลอก FC ตนเองมั่นหน้ามั่นโหนกพูดนะครับ โดยคิดว่าตัวเองนั้นเหนือกว่านะครับ ท้าทายบอสบิ๊กต่างๆนานาให้ไปจุดธูปจุดอะไรก็ตามนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วหลักฐานมันมัดคอนะครับ มัดคอนางเอกหมอลำนะครับ โดยที่นางนี่พูดโกหกสังคมมาตลอดนะครับ ก็เลยทำให้ติ่งหมอลำนี่เข้าใจว่าบอสบิ๊กโกงที่ดินมรดกของโคตรเหง้าตระกูลของเขานะครับ เราไปฟังกันชัดๆเลยนะครับ ขุดอดีตเอามาแฉนะครับ ใครกันแน่เป็นคนโกหกนะครับ FC ทุกท่านชมพร้อมกันเลยครับ
เรื่องของเรื่องที่หลังบ้านนี่ที่ตรงนี้แม่ข่อยสิยกให้ข่อยอยู่แล้ว ซึ่งถ้าเฮาอยู่นำกันจั่งใดมันก็เป็นของข่อยของบิ๊กอยู่แล้วแม่นบ่ถูกต้องบ่พี่น้อง มันบ่เป็นของไผมีลูกมีเต้าก็เป็นของลูก แต่ว่าข่อยก็เลยว่าจะเป็นนางปึกเนาะ ทั้งที่มันสิเป็นของเจ้าของอยู่แล้ว แต่นางสิซื้อเอา เธอสิซื้อเฮ็ดหยัง จั่งใดมันก็เป็นของเฮาอยู่แล้ว บ่ ฉันสิซื้อ
เอาง่ายๆว่าทำไมถึงต้องซื้อ
เถียงซื้อ ทั้งที่สิเป็นของเฮาอยู่แล้ว สมมุติถ้าเกิดว่าอยู่นำกัน เออ โอเค จดทะเบียนสมรสมันก็เป็นนำกันอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่านางบ่เอา เพิ่นบ่เอา เออ ก็โอเคก็ดี แม่ข่อยสิได้มีเงิน นางก็สิได้เอาเงินเนี่ยไป เงินก้อนไปจ่ายแม่ข่อย
เป็นหยังคืออยากซื้อดิ ซื้อแล้ว อยู่อุดรก็ซื้อแล้ว อยู่อุดรก็มีนิดหน่อย พอได้สร้างร่างหนูอยู่ แต่ว่า ซื้อว่าอะไร ซื้ออยากให้เห็นเป็นความภาคภูมิใจของเรา ความภาคภูมิใจของเราคือเฮาอยากแสดงให้เห็นว่าเฮาเฮ็ดได้ หมายถึงว่าความดีว่าเฮาสิไป คือพี่น้องอยากบอกว่าอยากแสดงตัวตนไหมว่า เราทำได้นะ เป็นความภาคภูมิใจของเรานะ ก่อนที่เราจะแต่งงานกัน ก่อนที่เราจะอะไร อายุ 30 อ่ะ ก่อนที่ผมอายุ 30 เนี่ย ผมจะแสดงให้ไปถึงอายุ 30 ว่าผมทำได้ เพื่อความสบายใจครับ แล้วก็สบายใจไม่เท่าไหร่ แต่ว่า อยากเป็นความภาคภูมิใจสิ่งที่เราทำได้ครับผม สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้นี่ อันนี้คือความภูมิใจของเฮา ของเราก็คือของเรา อันนั้นของเพิ่นคือของเพิ่น แม่นอนาคตของกัน อันนี้ของฉัน ฉันทำมาได้สิแม่ ฉันเรื่องความนำพาแนวของฉัน ฉันเฮ็ดได้ แม้ฉันตายไปก็เป็นของฉันเฮ็ดมาจังซี่แหม ฉันเป็นคนซื้อแหม เหนือบ่ เหนือบ่
เดือนหนึ่งก็บ่หา
พยายามแสดง พยายามสร้างตัวตนแหม สร้างตนเองแหม ช่วงฮอด 30 เนี่ย อาจจะแซงเพิ่นก็ได้ ให้เพิ่นเห็นว่า โอ้ นี่ ฉันทำได้แล้ว เห็นไหม ฉันทำให้เธอ ฉันให้เธอเห็นได้แล้ว มันเป็นอย่างนี้
ตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สวย เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ระวังรถถอยนะจ๊ะ <laughs> ให้รถถอยก่อน
รอเซ็นให้
เนี่ยรอเซ็น
ไอ้ที่ ดูรอเซ็นให้
ได้ค่ะคุณทิติวุฒิ
<laughs>
ทิติวุฒิรอเซ็นค่ะ
เอาไหนดีคะจะได้ไม่ร้อนหรอกตรงนี้ก็ได้
นี่หักมุมนี่
ทิติวุฒิเป็นเจ้าของที่ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ
เจ้าของที่เจ้าของหนี้สินทั้งหมด
โอ้
ก็ดีใจด้วยค่ะ
ผัวสุธีตอนเมียหาลานค่ะ
โห
พี่เด
คือขายแพงแท้
พี่เด
ไม่
คือที่แถมบ้าน
อ๋อชื่อที่แถวบ้าน
ดีบ่ พี่เดป่ะนี่
เนี่ย
พี่เดป่ะ
ป้าดขนาดที่วันนี้จังหวัดได้ใน5 ล้านนะ
คอนเฟิร์มตามนั้นพี่น้อง
เป๊ะๆเลยใช่ไหมครับบอส
สบายใจได้เป๊ะเหมือนที่เขารับนั้นเลยเพราะเอกชนกับรัฐ
นั่นแหละ อันเดียวกัน
เหมือนกันเพราะว่าเอกชนเขาควรโดนฟ้องร้องนะว่าคุณทำผิดหรือว่าคุณรับเงินใต้ตัวมันไม่ได้
เงิน เงิน